ผู้ใดไปตัดขนให้มึงนี่เบิ่งอุ้ย ปาดโถ มึงก็บ่ให้กูหนีบออกให้
มึงสิซอยยองหรอก ป้าโตไปตัดขนมันก็เป็นตาสั่งแล้ววะอีนี่ ป้าโต ตากแต่ว่า บุ้ยคูรูอยู่ อย่ามาว่าให้ฉันนะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ยาโอ้ยนั่นเตะพัดลมเลย อย่านะอย่ามาบูลลี่นะ ปุ้ย ก็คุณรู้ดีแต่ว่า ป้าโตเป็นแต่สร้างเป็นแต่หยอกคัก อย่ามาบูลลี่นะ อย่านะอย่ามาบูลลี่ บอกว่าอย่ามาบูลนั่นข้างหลังเขาสวบกันแล้วนั่น ระวังถือลูกหลงหลบก่อน หลบก่อนระวังถือลูกหลง อย่ามาบูลลี่ก็บอกว่าอย่ามาบูลลี่ไง บุ้ย โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแหละ ขนติดคอเลย ป๊าดคืองามแท้ว่ะ ฮะมันก็สวยแต่ โอ้ย นอนกันดอกอย่ามาบูลลี่นะอย่ามามองนะ
โอ้ ทุกคนครับดูข้าวสากตัดขนใหม่ <laughs> โคตรน่ารักอ่ะ
อย่านะ อย่านะตั้งแต่มาก็โดนบูลลี่ไม่หยุดแล้ว
<laughs> หมีก็หมีนี่แหละ สากมานี่ดิไหนสากลองเดินมานี่ดิสาก สากมานี่สากมาลุก บ่แม่นมึง บ่แม่นมึง บ่แม่นมึงคือกัน <coughs> ยาสลอบ่แม่น สากมาลุกเดินมานี่ดู สวยๆงดงามมาก
รถอะไรอ่ะ
มานี่ ไหนเมีบแค่ลงไหนขอดูหน่อย สวยๆดิ ไหนลองดูดิ ไหนน้องๆลอง กูรู้ดีแต่ว่า ตัดคนล้านไหนวะ มาไหนมาดูหน่อย โอ้
มึงเบิ่งหยัง สลอเรื่องซาบานนี่แหละมันคืองานของกูคือกัน สอน้ำ
เบิ่งยังวะ
ว้า ฮ่า
โอ้พ้องอย่างก็จะเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำยังว่าสั่นเถาะ อยากให้ลูกเจ้าของขึ้นชาวบ้านแต่ก็บ่คือ
อ่ะนั่งแล้วดูเลยทีเนี้ยเป็นไงบ้าง รีวิวหน่อยก่อนที่อีสวยจะมาบูลลี่ สวยไหมล่ะ อย่านะอย่ามาบูลลี่กูนะ เอ๊ะเป็นไงคะ ดูเรียบร้อยขึ้นไหมคะ ดูเรียบร้อยไหมคะ สายดูสวยขึ้นไหมคะ
โอ้ยอีนี่กับมั่วหน้าด่างนะ
มันอิจฉาค่ะอย่าไปหัวซามันเลยค่ะเห็นไหมมันสิงตาน้อยมาหาแล้วน่ะ ป้าเถอะ ไปตัดขนไหม โอ้ แต่ก็เสียใจอยู่แต่พ่อพาห้ามไปตัดน้ำ วาย เป็นไงบ้างคะทุกคน สากดูโอเคไหม ดูเรียบร้อยไหมคะ หน้ากอดขึ้นดูสิ คูลู่ด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ ว้าย พ่อพาไปตัดวันเดียวพ่อก็ทิ้งไปเลยค่ะ อย่ามาบูลลี่นะ
เอีย มาโชว์ตัวเพื่อนละยายบอก
นั่งผู้ลู่อยู่
เออยายบอกให้มาโชว์ตัว
นั่งลงหน่อยลูกนั่งลงโชว์ตัวหน่อยลูก
ยายหนูอยากไปตัดยายพ่อหนูไปตัดแม่ยกไปเห็นน้ำเขา
นี่น่าอยากตัดบ่ดู
แม่นพ่อว่าจะไปตัดหนูอยากกูรู้
เขาสวยมันมีคดีอยู่ คดียังล่ะ คดีคความ
ห นูอยากไปตัดยาย
ไหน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 พูดอะเห็นบ่ ไปทำอะไรมา
ยาย ไปตัดขนค่ะ
ว่าสวยอ่ะลาว่ามันตัดแล้วจอยบ่จอยได้ไหนอ่ะนั่งลงหน่อยลูกนั่งลงนั่งลง
ไปตัดขนค่ะ
สวยมากเลย
ยาย
สวยเนาะ
ไปตัดขนมาขูรูเหมือนยายเลยค่ะ เออไปกันหรอก
บูดีเด้อ เบิ่งมันยังนะ
เป็นไงคะยาย
แต่นี่ตุนอ้วนอะไรก็ได้นั่งลงนั่งลงก่อน
ยาย
โอ้ยเจะเป็นเนาะ สวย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 ลูกสวยสวยเอาขอมือหน่อยขอมือหน่อยคนสวยขอมือหน่อยลูก
ยาย ยายหนูให้มือก็ได้แต่ว่าพาหนูไปตัดเลย
ว้าย
หนูอยากไปตัดขน พาหนูไปตัดเลยหนูอยากเป็นกูรูคือมัน
พูดอ่ะ
เร็ว
เขาสวยกันด้วยกันตัดมางามงาม
พาหนูไปตัดเลยหนูอยากกูรูคือมัน
ไปไปไป ไปไปไปปวดเนาะ
นะ หนูอยากกูรูคือมัน
เขาสวยกับตัดงามงามโอ้เขาตัด
มาป้าไปตัดตั้งเทีย
เขาเจ้าคือกัน
เบิ่งดากมันครับ ดากมันขุลูก็ยังผมจะเอ่ยนะเอาสาก
เขาเจ้า เนาะ
สาก
เขาเจ้า
มานี่ มาโชว์ตัวกัน มาโชว์ตัวกันเอา
นั่งลงนั่งลง
นั่งไม่เป็นค่ะรุ่นนี้มีแต่นอนค่ะ
นั่งโชว์ตัวไปนี่
เพื่อนญาติแล้วเขาเห็นความงามบนเนาะหันขางใส่เนาะ
หันขางนะอยากให้เขาเห็นกล้องว่า
อีกคนงาม เอาขอมือหน่อยคนสวยน่ะ
ไม่ค่ะ
คนสวยขอมือหน่อย
โก้ไหมคะยาย นี่แหละ
ตาใหญ่เนาะในตัดผมเนาะ
จับเราทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ปรึกษาเราซักคำนี้นี่ก็มานั่งขวางทาง
งามแห้ง
วันไหนยายสิพาหนูไปตัดนี่หนูนั่งแนมไปดนเลยนี่ ยายโอ้
ร้านนี้ตัดผม
ยายก็มาสนใจกูดอกกูไปกันดอก
บึงกันแล้วว่าอย่างตัดขาดอีกข้างเขาสวย